Hello คลิปนี้จะพาไปตามติดวันเขาดาวของบ้านเรานะคะ ว่าเขาดาวล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยามันชิลขนาดไหน แล้วบอกเลยว่าพลุสวยมาก เดี๋ยวท้ายคลิปได้ดูกันจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอายเลือกเรือที่คนนั่งไม่ได้เยอะอย่างเช่น หนึ่งถึงสองร้อย คนก็พอนะ เพราะถ้าเราเลือกเรือลำใหญ่ๆอ่ะมันก็ดูสวยและอำนวยความสะดวกสบายมากจริงๆ แต่ว่าคนมันจะเยอะนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นอีกทริคหนึ่งที่เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือกนั่งหัวเรือจ้ะ พอหลังจากจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องมาที่ท่าเรือ River City ก่อนเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเลย เพราะว่าในวันที่เขาดาวเนี่ยรถมันจะติดมากนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาเดินกิน street food ไปชิลๆนะ ถึงเวลาลงเรือแล้วก็จะมีให้ถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ ซึ่งเรือเนี่ยของเราเนี่ยใช้ของ Wonderful Pearl นะคะ แบบว่ามีอาหารบุฟเฟ่ให้เรียบร้อยเลย เด็กๆก็ enjoy ตื่นเต้นสุดๆค่ะ ถึงเวลาเรือออกแล้วนะ เราจะมานั่งประจำที่เราจองกันไว้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจองหัวเรือค่ะทำไมถึงจองหัวเรือใช่ไหม เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันได้ดูพลุแบบชัดๆดีนะ แล้วบรรยากาศในช่วงปลายปีเนี่ยมันก็เย็นสบายค่ะ ซึ่งที่เราจองมาเขาก็จะมีบุฟเฟ่อาหารด้วยนะคะ จะบอกว่าประทับใจอ่ะ เพราะว่าอาหารรสชาติดี น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นซีฟู้ด มีซูชินู่นนี่นั่น เริ่มสตาร์ตตั้งแต่เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบนะคะ ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย ก็คือจะมีอาหารให้เราได้เลือกตักตลอดเลย แล้วเขาก็เติมตลอด มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู เด็กๆก็ชิมแบบบรรยากาศตลอดเส้นทางนะคะ จะบอกว่าสองคนพี่น้องเนี่ยไม่มีงอแงเลย แล้วบนเรือเนี่ยก็มีเด็กๆวัยๆเดียวกับร็อกกี้พินดานะคะ สามขวบหกขวบเนี่ยอยู่อีกประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยค่ะ เหมือนกับทริปเนี้ยเด็กๆได้เข้ามา enjoy แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวในเวลาปีใหม่นะคะ แล้วบนเรือเขาก็จะมีจับ lucky draw มีการแสดงรำไทยด้วย แล้วก็บนเรือเนี่ย จะมีเพลงนะคะ มีการร้องเพลงบนดาดฟ้า แต่ว่าเราจองตรงไหนมาเราก็จะ standby อยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะขึ้นไปดูเนี่ยก็ขึ้นไปดูได้นะ แต่จะไม่มีโต๊ะของเราค่ะ ระหว่างทางสองข้างทางอ่ะก็คือสวยงามมากๆ เพราะว่าตามสถานที่สำคัญของกรุงเทพนะคะ เขาก็จะประดับประดาไฟใช่ไหม โรงแรมก็จะจองกันเต็มเลยค่ะ แล่นเรือไปเรื่อยๆจนถึงสะพานพระรามแปด แล้วเขาก็จะวนกลับนะคะ อันนี้ก็จะวนกลับมาตรงหน้าไอคอนสยาม ตรงนี้สวยสุดๆไปเลยค่ะ มีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ล่องยาวมาจนถึงเอเชียทีค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยใช้เวลาล่องเรือตามปกติจะไม่ได้นานเท่านี้ แต่ว่าวันนี้เป็นวันเขาดาวใช่ไหม มันก็จะใช้เวลาอยู่บนเรือประมาณราวๆสี่ชั่วโมงเลย ถึงเวลาใกล้แล้วนะคะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยวนกลับตรงเอเชียทีค่ะ เขาก็จะวนเรือมา เรือหลายๆลำเนี่ยเขาก็จะมาจอดรอแล้วค่ะ เพื่อรอดูพลุ แล้วพลุก็เริ่มวันเขาดาวค่ะ นี่ปีใหม่ Happy New Year นะคะ เรือที่เราจอดเนี่ยเขาจะจอดไกลจากเรือที่มันจุดพลุทีนี้เราก็เลยจะไม่ได้กลิ่นเหม็นหรือว่าอะไรเพราะว่าลมเนี่ยมันพัดออกไปอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นพลุเนี่ยสองฝั่งเลย ก็คือฝั่งทางเอเชียทีคแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งของไอคอนสยามค่ะ ทุกคนดูวิวที่ไอถ่ายมาสิ ก็คือปริมาณมนุษย์ก็มีเฉพาะบนเรือถูกไหมแล้วไอจองหัวเรือคนก็มีแบบไม่ได้เยอะ ใครที่เขาจองดาดฟ้าเขาจะยืนบนดาดฟ้าเรือ ซึ่งมันแบ่งสัดส่วนการดูได้ดีมากๆ ตรงนี้ไอขอไม่ได้ตัดคลิปเลย เพราะไอรู้สึกว่าตั้งแต่ไอดูพลุมาไปดูพลุเทศกาลนานาชาติ ไปดูพลุดิสนีย์แลนด์ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เราจะต้องเบียดอะแต่ว่าวิวเนี้ย moment เนี้ยคือดีสุดๆค่ะ ไม่ดังจนเกินไปไอรู้สึกว่าลูกไออะคือไม่ไหวที่ห้าทุ่มแล้วเขาก็หลับกัน แต่พอเขาจุดพลุไอปลุกเขาเขาก็แบบอืมมาถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ไหวจริงๆเขาง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าดังจนแบบเด็กจะต้องตื่นมาร้องไห้นะ แต่ก็แนะนำว่าก็ให้น้องโตสักหน่อย พอที่จะรู้เรื่องว่าเออเราไปดูพลุเราไป Happy New Year อะไรกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่ไอกลับมาเด็กๆก็ยังบอกอยู่เลยว่ามาม่าเดี๋ยวปีหน้าขอไปอีกนะ แต่แบบปีหน้าเนี่ยจะขอกินชาจ้ะเพื่อนางคือบอกนางว่าถ้ากินชาแล้วจะนอนไม่หลับคือ นางก็เลยแบบมันอยากอยู่ดูพลุจริงๆ จนถึงเที่ยงคืนนะคะ นั่นแหละ ทุกคนเห็นพลุไหมเล่ามาตั้งนาน สวยมากจริงๆ อันเนี้ยพลุฝั่งนี้ นะคะ เราสองคนพ่อแม่ก็เลยแบบอุ้มลูกไปดูพลุไปเท่านี้ค่ะ มีความสุขแล้วเพราะว่าจากที่เลี้ยงลูกมานะคะ ก็เขาดาวนอนกกลูกอยู่บ้านกันมาโดยตลอด แต่วันนี้เขาโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ต้องมี experience ด้วยกันนะคะ ก็พาคุณยายมาด้วย แล้วก็คุณยายก็ประทับใจมากอะไอก็เลยรู้สึกว่าการมาครั้งนี้เป็น moment ดีๆ อีกอย่างหนึ่งของครอบครัวเราเลยค่ะ สำหรับใครที่อยาก plan แบบนี้นะไอก็แนะนำให้จองล่วงหน้าแล้วอย่างที่บอกไปให้เลือกเรือที่แบบว่าคนไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าที่ไอเลือกของ Wonderful Pearl เนี่ยก็โอเคเลยนะ happy เพราะว่าอาหารอร่อยรสชาติดีบริการดีมีน้องๆเออพนักงานเสิร์ฟคอยดูแลเราตลอดไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรค่ะ จะเป็นทริปการล่องเรือที่ยาวนานแล้วก็ไม่ร้อนสบายใจมากๆนะคะหลองเออสองฝั่งข้างทางที่เห็นเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปที่ River City ค่ะ ติดอยู่อย่างเดียวนะพอเราถึง River City ตอนกลับเนี่ย ทุกคนนึกออกไหมว่าเรือหลาย ๆ ลำก็มีจอดตรงนี้มีจอดตรงอื่นด้วย แต่ว่ารถจะติดนิดนึงนะคะ นี่ก็สภาพสองแสบนะคะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถง่วงนอนจ้า เจอกันใหม่ปีหน้านะ